คลิปที่แล้วที่เราได้ลงคลิปออกแบบสกิน ROV นะฮะ คลิปที่แล้วที่เพิ่งลงก่อนหน้านี้ ลงคลิปปุ๊บกิจกรรมใหม่ของ ROV ก็มาปั๊บเลยเว้ย และทีนี้ยอดวิวก็ ปิ๊บปุ๊บปิ๊บปุ๊บดีใจมากทุกคนแบบยอดวิวโป๊ะเป๊ะโป๊ะเป๊ะเลยอะคือบังเอิญมากแบบลงปุ๊บกิจกรรมใหม่ก็มาปั๊บเลยโอ้ย เฮ้ย สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะฮะในตกกระโดดเตะครับผม ก็คลิปก่อนนะฮะก็คือเราลงคลิปการประกวดสกิน ROV Amazing Design Contest เป็นสกินไทยนะฮะที่ นั่นแหละก็คือสกินไทยเมื่อนานมาแล้วอะแล้วเราเคยวาดแล้วเราก็เพิ่งจะเอามาทำเป็นคลิปลงให้คนดูต่างๆนานาดูนะฮะแล้วพอเราลงปุ๊บตอนเช้าตอนเย็นก็มีกิจกรรมใหม่มาเลยเว้ยทุกคนทางเพจ Garena ROV Thailand นะฮะก็มีการลงกิจกรรมใหม่เป็นการประกวด Amazing Design Contest เป็นสกินไทยเหมือนเดิมแต่คนละปีอะทุกคนแบบบังเอิญมากบังเอิญแบบโอ๊ยคือแบบโอ๊ย
พรหมลิขิตบันดาลชักพา
สกินเก่าๆที่เราเคยออกแบบมานะฮะก็มีทั้งสกินของซิลาเลียนาที่เป็นเลเลียนานักผจญภัยแล้วก็มีทั้งเวเลสพญานาคนะฮะครั้งนี้ก็มีกิจกรรมในปีนี้มาเป็นการออกแบบสกินไทยอีกรอบหนึ่งนะฮะก็เดี๋ยวเราก็จะมาทำเจ้าตัวสกินไปประกวด เราพูดโง่ๆนะ <laughs> ทำไมคำพูดเราโง่อะเราจะมาทำเจ้าสกินก็จริงๆก็ทำแล้วแหละแล้วเราก็จะมาทำคลิปให้ท่านผู้ชมดูกันนะครับในคลิปนี้ เอาจริงนะคิดอยู่เหมือนกันว่าถ้าเกิดเราทำไปแล้วมันจะเป็นแบบ guideline คนอื่นแบบอุ๊ยมีคู่แข่งเพิ่มหรือเปล่าวะแต่ว่า ก็คงไม่เป็นไรหรอกเพราะว่ายอดวิวต้องมาก่อนนะฮะ ขำโอเคเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะเรามาเข้าเรื่องการประกวดสกิน ROV ของปีนี้เลยนะฮะ ก็การประกวด Amazing Design Contest ครั้งล่าสุดนี้นะฮะก็จะเป็นการประกวดสกินไทยในหัวข้อ อะไรวะนักล่าแดนสยามเป็นหัวข้อวัฒนธรรมไทยนะฮะก็เราก็ได้ออกแบบเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาแบบร่างมาให้ดูกันก่อนนี่ก็คือที่เราร่างมาอันนี้ก็เป็นไบรท์นะฮะเพราะว่าปีนี้เป็นนักล่าแดนสยามใช่ไหมเพราะฉะนั้นตัวละครมันก็จะเป็นตัวละคร assassin นะครับผมก็จะมีไบรท์ไอรินาคอสแล้วก็บัตเตอร์ฟลายซึ่งตัวที่เราเลือกมาก็จะเป็นไบรท์นะครับผมอันนี้ก็เป็นแบบร่างของเราที่เราร่างไว้นี่ก็เป็นร่างปกติแล้วก็ร่าง ultimate นะฮะอันนี้คือที่เราออกแบบคร่าวๆแล้วก็อันที่เราลงมือวาดจริงก็จะแบบนี้นะฮะคลิปที่แล้วเราใช้เป็นตัวโน้ตบุ๊กในการวาดใช่ไหมแต่ว่าโน้ตบุ๊กเราจอแตกทุกคนก็เลยวาดรูปไม่ได้แล้วเราก็เลยกลับมาวาดในโทรศัพท์อีกรอบนะฮะก็คือเราก็จะเป็นวาดใส่กระดาษแบบนี้แล้วเราก็จะไปสแกนลงตัวโปรแกรมแล้วก็ไปลงสีในโปรแกรมอะไรประมาณนั้นนะครับทุกคนคอนเซปต์วัฒนธรรมอ๋อแล้วอีกอย่างหนึ่งที่แตกต่างจากปีก่อนๆของอีนี่นะฮะของเรานะฮะก็คือในส่วนของแนวคิดอะ คือเมื่อก่อนนะมันก็จะแบบว่าเราก็จะเขียนประวัติไปใช่ไหมเขียนแนวคิดเขียนประวัติ blah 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 แต่ว่าในปีนี้มันก็จะมีตัวช่วยเขาเรียกว่าตัวช่วยไหมแบบเขาเรียกว่าเป็น guideline แล้วกันที่ทางเพจ ROV เขาที่เราโพสต์นู่นโพสต์นี่มานะฮะแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยมันก็ไม่มีอะไรเยอะนี่หว่า ปีนี้เราก็เลยไม่ใส่เนื้อเรื่องนะฮะใส่แค่แนวคิดอย่างเดียว โง่เง่าอ่ะก็ถือว่าลองๆแล้วกันนะท่านผู้ชมถือว่าลองไปก่อน วัฒนธรรมที่เราเลือกมาก็คือวัฒนธรรมเครื่องปั้นดินเผานะครับทุกคนมันก็จะได้รูปร่างตาอะไรประมาณนี้ส่วนคอนเซ็ปต์อย่างอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราค่อยไปพูดตอนเป็น speed paint แล้วกันนะครับ คลิปนี้เราพูดแบบครบถ้วนไหมหรือว่าพูดข้ามอะไรไปต่อไปก็จะเป็นช่วง speed paint นะครับทุกคนเดี๋ยว speed paint แล้วก็ไปพูด ให้ฟังนะครับก็ไปดู speed paint กันเลย เครื่องปั้นดินเผาภาชนะจากภูมิปัญญาพื้นบ้านที่อยู่คู่กับวัฒนธรรมไทยมาอย่างยาวนานตั้งแต่สมัยก่อนประวัติศาสตร์ที่ทำขึ้นมาจากดินเหนียวกลายเป็นรูปทรงต่างๆไม่ว่าจะเป็นหม้อไหโอ่งและอีกมากมาย ในส่วนของแนวคิดนะฮะคืออันนี้เราจะไม่ได้เขียนประวัตินะเราจะเขียนไปแค่แนวคิดแล้วก็แนวคิดเนี่ยเราจะเขียนเป็นแดดเอาไว้แบบแดดแต่ละหัวข้อหัวข้อหัวข้อเดี๋ยวเราจะอ่านแดดแต่ละหัวข้อเราก็จะอธิบายให้คนดูฟังนะฮะว่า เราเขียนอะไรไปบ้างแล้วหมายความว่ายังไง อย่างแรกเครื่องปั้นดินเผาไฟต่ำภาคตะวันออกเฉียงเหนืออันนี้ก็คือเราได้ inspiration มาจากเครื่องปั้นดินเผาไฟต่ำในภาคตะวันออกเฉียงอย่างต่อมาก็คือภูมิปัญญาพื้นบ้านที่สามารถทำเป็นอาชีพสุจริตได้เครื่องประดับจากทองคำที่สื่อถึงฐานะที่มีกินมีใช้เพื่อสื่อให้เห็นว่าการประกอบอาชีพที่เป็นภูมิปัญญาพื้นบ้านเป็นอาชีพที่น่าภาคภูมิใจเราอยากจะทำให้ตัวละครที่ดูมี story เป็นแบบว่าเป็นคนที่สืบสานวัฒนธรรมไทยภูมิปัญญาพื้นบ้านแบบเนี้ยแล้วก็ประกอบเป็นอาชีพพอจะมีเงินมีทองใช้อะไรแบบนี้ให้มันรู้สึกว่าการประกอบอาชีพพื้นบ้านเนี่ยมันเป็นอะไรที่น่าภาคภูมิใจนะครับผมลวดลายบนเครื่องประดับที่แสดงถึงอัตลักษณ์ความเป็นไทย เครื่องแต่งกายชุดไทยที่มีสีไม่จัดจ้านเพื่อแสดงถึงความอ่อนน้อมถ่อมตนและแสดงถึงอัตลักษณ์ของไทยคือในส่วนนี้คือเราเป็นเครื่องแต่งตัวเป็นเครื่องแต่งกายของชายไทยเลยนะฮะเป็นชุดไทยเลย ทรงผมแสกกลางภาพติดตาของทรงผมชายไทยและสีดำที่เป็นเม็ดสีของคนเอเชียในส่วนนี้เราอยากจะทำให้ทรงผมเนี่ยแบบว่าเฮ้ยดูปุ๊บคนไทยคือแบบเห็นแล้วนึกถึงในจานเดือดเคี้ยว แล้วก็สีผมที่เป็นสีดำก็คือคนไทยผมดำแค่นั้นแหละทุกคนเราอยากให้มันดู คุมคอนเซปต์คุมโทนของความเป็นไทยอยู่นะฮะ ดินเหนียววัสดุที่ใช้ในการสร้างสรรค์เครื่องปั้นดินเผาวงเล็บที่อาวุธและขาคือเราใช้ดินเหนียวที่เป็นอุปกรณ์ในการทำเครื่องปั้นดินเผาเนี่ยมาอยู่ในส่วนที่เป็นอาวุธแล้วก็สนับขานะฮะลวดลายของหม้อไหที่ออกแบบมาจากเครื่องปั้นดินเผาไฟต่ำภาคตะวันออกเฉียงเหนือลวดลายที่เห็นต่างๆนานาทั้งหมดทั้งมวลเลยในสกินของเรายกเว้นเครื่องประดับเนี่ยเป็นลวดลายที่เราได้ inspiration มาจาก นั่นแหละคือเครื่องปั้นดินเผาและอย่างสุดท้ายก็คือลายสักในร่าง ultimate สื่อถึงการเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับเครื่องปั้นดินเผาในส่วนเนี้ยเราอยากให้การที่เราจะเป็นร่าง ultimate ร่าง awake เนี่ยเราไม่อยากให้มันดูเรียบง่ายเกินไปแล้วก็เลยทำให้มันรู้สึกมีความรู้สึกแบบดูเป็นเทพ โอเคเพราะว่าเสร็จแล้วเนี่ย finish รูปออกมามันก็จะได้หน้าตาประมาณนี้นะฮะเดี๋ยวเราจะขึ้นรูปให้ดูพร้อมกับดนตรีไร้สาระไร้สาระนะฮะ ทุกคนถ้าเกิดทุกคนได้ออกแบบสกินหรือว่าทุกคนกำลังออกแบบอยู่อะทุกคนออกแบบเป็นสกินตัวอะไรแล้วก็หน้าตาประมาณไหนคอมเมนต์มาบอกกันได้นะทุกคนแล้วก็ทุกคนไหนที่อยากจะออกแบบสกินเนี่ยแล้วก็อยากมาดูรายละเอียดเนี่ยก็สามารถไปหาดูรายละเอียดได้ที่แฟนเพจนะฮะก็คือไปกดดูรายละเอียดได้เลยแบบเกณฑ์การตัดสินหรืออะไรแบบนี้มันอยู่ในหน้าเว็บการส่งผลงานมันเลยเว้ยทุกคนแค่ทุกคนแบบกดอ่านสักนิดหนึ่งอะไรแบบเนี้ย นั่นแหละแล้วก็ถ้าเกิดมีอะไรจะถามก็คอมเมนต์มาได้เลยนะเพราะว่าคลิปที่แล้วเนี่ยคนถามเยอะมากเลยถามจนแบบขี้เกียจตอบไปแล้วแต่ว่าก็ถามได้นะชอบคอมเมนต์ไปเยอะๆนะฮะสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับทุกคน จบแล้ว คือตอนที่เราอัดคลิปนี้เรารู้สึกว่ามันสั้นนะหรือว่าพอเราพูดเร็วรู้สึกลนไปหมดก็ไม่รู้แต่ว่า เวลาตัดออกมาแล้วก็น่าจะคลิปยาวอยู่แล้วนะไปแล้วบ๊ายบายทุกคนคลิปหน้าปีหน้าเดี๋ยวถ้าเกิดมีการประกวดอะไรอีกเดี๋ยวเราก็ทำอีกนะครับไม่ใช่เพราะอยากทำนะว่าจริงๆแล้วตอนนี้ก็เลิกเล่นไปแล้วแต่ว่า หิวยอดวิวมากเลยทุกคนไปก่อนบ๊ายบาย ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้นะด้วยนะครับแต่ถ้าเกิดใครไม่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe แล้วก็คอมเมนต์ด่าด้วย ไปแล้ว